วัสดีค่ะพี่น้อง หลายคนบอกว่าคือบ่เห็นอัดคลิปเว้าฮอดน้องอุ๋งอิ๋งโดนแล้ว หรือว่าบ่ได้ติดตามน้องแล้วหรือจั่งใด ให้พ่อแม่เอฟซีเข้าใจเด้อพี่น้อง ว่าจั่งซี้ คือว่าเฮานี่เคยเป็นเอฟซีพลังเงียบ ก็คือมักติดตามแบบเงียบๆ เนาะพี่น้อง หลายสิ่งหลายอย่างที่มีกระแสดราม่าลบๆ เกี่ยวกับน้อง ก็บ่ค่อยอยากเอามาเว้า อยากเอามาว่า เพราะว่าเมื่อเข้าไปดูความในข้างในแล้ว มันก็บ่ได้มีสิ่งไหนที่จะเอามาตำหนิน้องได้เลย หั้นสิชมสิอวยน้อง ก็ย้านเฮ็ดให้ผู้ลางคนเขารู้สึกว่าเป็นหยังคือยอน้องแท้ ยกน้องแท้ จั่งซั้นจั่งซี้ เดี๋ยวเป็นดราม่าอีก แต่ถามว่าในความรู้สึกของเฮา น้องเป็นเด็กดีอีหลี ตั้งแต่น้องมาอยู่นำวงสาวน้อยได้ปีกว่าๆ นี่เนาะพี่น้อง น้องบ่เคยเฮ็ดอิหยังที่ดูเสื่อมเสีย น้องก็ยังเป็นน้องอุ๋งอิ๋งคนเดิม ตั้งแต่สมัยที่เฮาติดตามแรกๆ ที่ไปยืนถ่าอยู่หลังฮ้านนั่นเนาะพี่น้อง นั่นแหละ เพิ่นก็ยังคือเก่า กินอยู่อย่างอยากคือเก่า เฮ็ดโตบ้านๆ เดิมๆ น่าฮัก และก็เวลาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวก็ตอบคำถามได้ค่อนข้างดี แล้วก็ฉลาด อย่างยายเจียมนี่ ที่เป็นเอฟซีพลังเงียบนี่ก็นอนยิ้มแข้วแห้งอยู่หน้าโทรศัพท์ ตอนนี้ก็ซื้อเครื่องใหม่ให้แล้วเรียบร้อย เพราะว่าเครื่องเก่าเจ๊งแล้วพี่น้อง บ่ฮู้สาเหตุคือกันว่าเจ๊งญ้อนอิหยัง กะหลายๆ คนก็อาจสิพอเดาได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่เรื่องนี้มันบ่เป็นเรื่องดราม่านะ มันคือความรัก ความฮักของเพิ่นเนาะพี่น้อง ถามว่าเรื่องที่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งบริจาคเกี่ยวกับตุ๊กตา ก็มีการโพสต์ถามเอฟซี ถามพ่อแม่เอฟซีก่อนที่สิตัดสินใจ หรือแม้กระทั่งแบบเรื่องที่ว่าอิหยังนะ ที่ว่าสิมีคอนเสิร์ตเดี่ยวๆ อิหยังแบบเนี้ย คือน้องแบบทุกสิ่งทุกอย่างน้องตอบคำถามได้ดี ได้แบบว่าเป็นตัวของเจ้าของ อย่างที่การขึ้นแสดงโชว์เป็นไอ้อิหยังนะ หมอลำแหม ในช่วงลำแหม น้องก็เฮ็ดได้ดี เฮ็ดได้ดีแฮงอีหลี แล้วก็เฮ็ดให้พ่อแม่เอฟซีได้ยิ้มได้หัว แต่ในมุมแบบน่ารัก น่าเอ็นดูเนาะพี่น้อง มันบ่มีคำใดสิไปติไปติงได้เลยน่ะ สำหรับข้อยนะ สำหรับตัวข้อย ข้อยรู้สึกว่าน้องวางตัวได้เหมาะสม สมวัย แล้วก็เหมือนกับยังเป็นเดิมๆ ที่พ่อแม่เอฟซีเคยฮักและก็เอ็นดู บ่ได้หลงไปนำแสง นำสี นำเสียงที่ได้มาเลยแม้แต่น้อยเดียว มันเฮ็ดให้เอฟซีหลายๆ คนที่ติดตาม รู้สึกอยากติดตามน้องมากขึ้นกว่าเก่า มันเป็นความรู้สึกของตัวของข้อยเอง หรือความรู้สึกของหลายๆ คนเมื่อเบิ่งคลิปเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้อง มันเบิ่งไปมันเบิ่งน่าฮักไปซุมุมแหม เฮ็ดอิหยังก็น่าฮักไปซุอย่าง บัดนี้เวลาสิเอามาออกคลิป สิเอามาเว้าคลิปจั่งซี้ มันก็ หันเว้าไปมันก็เหมือนกับว่าเป็นการอวยน้อง สำหรับลางคนอาจสิ จักสิอวยอิหยังกะด้อกะเดี้ยอิหยังแบบนี้เนาะ ก็เลยบ่ค่อยอยากเอาออกมาเว้าปานใด ก็ขอแบบนั่งเบิ่งเงียบๆ แล้วก็หันมีดราม่าที่ว่าโจมตีน้อง ก็อาจสิมีการอัดคลิปออกมาแสดงความคิดเห็น แต่ว่าถ้าแบบปกติแบบเนี้ยก็คือจะติดตามแบบเงียบๆ แล้วก็เบิ่งเรื่อยๆ ติดตามเรื่อยๆ แหละเนาะพี่น้อง